สวัสดีครับผม พบกับลุงพลคนบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ลุงพลพาน้องวาเลนไทน์และคุณแม่ดาวรุ่งครับ มาเที่ยวป่าครับ มาชมป่าครับ เพราะว่าสถานที่ที่น้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งที่ผูกไว้ทุกๆคืนก็ตอนนี้ก็เริ่ม น้ำก็เริ่มจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ น้ำเริ่มขึ้นปุ๊บ ช้างก็ผูกไม่ได้ครับ ก็เลยต้องย้ายสถานที่ที่ผูกครับ มาฝั่งนี้บ้างครับ ดาวรุ่งมาฝั่งนี้ ดาวรุ่งเอ้ย ดาวรุ่งนี่ ฝั่งนี้ละนี่ ดาวรุ่ง กินหน่อไม้อยู่ครับ แม่ดาวบอกว่ากินหน่อไม้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ วาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งครับ กินหน่อไม้อยู่ <laughs> เข้าป่าหน่อไม้แล้วครับ ไหน นี่ครับ เห็นแต่ตูดครับ เห็นแต่ตูด
เข้าตามแม่ แม่ก็
อ๋อ เห็นแต่ตูดครับ เห็นตูด
สวัสดีทั้งสามท่าน
ออกมาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมมาแล้ว เดินออกมาแล้วครับ น้ำเยอะ ไม้ไผ่นี่เป็นไม้ไผ่น้ำครับ แม่ดาวรุ่งก็เดินมาครับ จะไปกินหน่อไม้ตรงไหนกันครับนี่ จะไปกินไหนครับคุณแม่
ไม่เจอเลยเหรอลูก
วาเลนไทน์ก็เดินตามแม่มาครับ เดินตามแม่มาแล้ว อุ้ย มาเจอกันแล้วครับ มาเจอกันแล้วครับผม โอ้ <laughs> เจอกันระนาวเลยครับผมคนนี้ น้องวาเลนไทน์ น้องพอใจ น้องรุ่งฟ้า โอ้โห รุ่งฟ้าสูงเท่าวาเลนไทน์เลย อันนี้ก็คุณแม่แสนรักครับ แม่ของรุ่งฟ้า เอ้ย ไม่ แม่ของพอใจครับผม ฟ้าใสแม่ของเรือ เอา พอแล้วละ ไป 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 เห็นกันแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ไป ไปกินหญ้าไป อ่ะ ถอย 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 พอแล้วลูก ไป ไปเลย เดิน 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 ฝั่งนึงก็เป็นแม่รุ่งฟ้าครับผม ไม่ได้กลัวพี่ ไม่ได้กลัวน้องอะไรกันเลย นี่ครับ ที่พี่น้องได้มาเจอกันครับผม ครับ ไกลๆนั่นก็คือแม่รุ่งฟ้าครับ เอ้ย แม่ฟ้าใส นี่คือลูกของแม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้า อันนี้ก็แม่แสนรักน้องพอใจ ส่วนตรงนั้นก็วาเลนไทน์ครับผม ลูกแม่ดาวรุ่งครับ นี่ครับ ครับ
ถ้าน้องวาเลนไทน์ไปไหวอยู่
ไปยังไงเขารักกันอยู่ ทักทายกันอยู่เนาะ แม่อยู่นี่แหละ ไม่ได้ไปไหน
ไม่รู้ว่าน้องรุ่งฟ้ากับน้องพอใจ
ไม่ขี้แตกเลย พอใจขี้แตกครับ รุ่งฟ้านี่โตมากครับ โตจริงๆเลย รุ่งฟ้าจ๋าเฮ้ยลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวแม่ฟ้าใสครับ น้องพอใจครับ อยู่นี่ แม่แสนรักวาเลนไทน์ทำอะไรอยู่นู่นกับแม่พอใจอ่ะไอ้แม่แสนรักอ่ะ อันนี้เป็นสองสาวนะครับ ตัวน้อยๆนี่เป็นสองสาวครับ เป็นสองสาว
วาเลนไทน์เอ้ยหลงแม่หรือเปล่านะ
มาอย่างนั้นแหละแม่
หลงแม่หรือเปล่านะ
รักกันจริงๆเลยพวกเราเนี่ยฮะ พอใจไอ้รุ่งฟ้านี่โตมากเลยโตเท่าวาเลนไทน์เลย พอใจนี่จะบางๆเหมือนแม่แสนรักบางๆครับ ว่ายังไงพวกเจ้าเนี่ยฮะก็ไม่ไปหากินหยาฮะ เอ้ย พอใจก็จับหูแม่ดาวรุ่งแล้วพอใจโอ้เป็นสาวแล้วเราเนี่ยฮะ พอใจก็เป็นสาวแล้ว ครับ อ้าว ตอนที่อยู่อยุธยาเราก็อยู่ด้วยกันทุกเชือกนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด โอ้ย ดูสิครับ แอบหลับแอบนอน <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นฝูงใหญ่กว่านี้อู้ คงจะสนุกสนานป่าครับเหมือนกับช้างป่าครับ ครับ แม่ดาวรุ่งนี้จะอายุเยอะกว่าเพื่อนนะครับแม่ดาวรุ่งนี้อายุ45แม่ฟ้าใสก็อายุประมาณสัก ไม่ถึง20หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่แสนรักก็อายุน้องเป็นน้องเล็กครับแม่แสนรักครับ แม่สามเชือกครับแม่ก็สามเชือกลูกก็สามเชือกเหมือนกันนะครับผม แต่เราก็เคยอยู่ด้วยกันที่นู่นนะครับอยู่ที่อยุธยามาก่อนนะครับ
แล้วอีก เชือกใครเอ่ยนั่นน่ะแม่ดาวรุ่งก็หลงลูกแล้วไหนลูกชายอยู่ไหนเนาะ
นี่ลูกชายอยู่นี่ ลูกชายอยู่กับแสนรักนี่
อันนี้คือรุ่งฟ้าเหรอ
อันนี้รุ่งฟ้า รุ่งฟ้าครับ
จำกันไม่ได้เลยทีเดียว
เพราะว่ามาอยู่ตอนที่อยู่อยุธยาโตไหมยังไม่เท่านี้ไงยังไม่โต
แม่ก็ห่วงลูกนะ
ถามกัน
ดูค่ะดูค่ะมาเจอกันแบบ ไม่รู้เลยค่ะว่าอยู่ในป่านะคะ
มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายต่างคนต่างผูกนะครับผมก็ว่าจะมาผูกนี่
ว่าจะพาน้องวาเลนไทน์มาอยู่ตรงนี้แต่อยู่ไม่ได้แล้วแน่ๆ เพราะว่า น้องรุ่งฟ้ากับน้องพอใจอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผมเราต้องย้ายนะครับ
วาเลนไทน์หนูอยู่ไหนลูก
อยู่กับแม่
แม่จ๋าดูสิคะวาเลนไทน์อยู่ตรงไหนคะ
แสนรัก
ดูสิคะแม่
อ้าวโอ้ยมันสูงเนี่ยขึ้นกับดาวรุ่งเลยฟ้าใสนี่
รุ่งฟ้ารู้สึกว่าจะจำแม่ตัวเองผิดแล้ว
<laughs> ดูแสนรักเดี๋ยวแสนรักกินหญ้า
มาอยู่กับแม่ดาวรุ่งเฉยเลย ลูกวาเลนไทน์ก็ไปอยู่กับแม่แสนรักเหรอ
ใช่ครับ พอใจกับรุ่งฟ้าอยู่กับดาวรุ่ง นี่พอใจตัวนี้นี่ตัวเล็กนี่
นี้พอใจ
ครับมีรุ่งฟ้าเดินตามแล้ว
พอใจพี่สุด
เป็นพี่สาวคนโต
พี่สาวคนโตสุด
ครับพี่สาวคนโต
ดูวาเลนไทน์สิคะอยู่ข้างในเลยค่ะ เรามาเจอกันอยู่ในป่าแบบไม่รู้เลยนะคะว่าน้องพอใจและน้องรุ่งฟ้าอยู่ในนี้ ว่าจะพาน้องวาเลนไทน์มาอยู่ตรงแถวนี้คงจะอยู่ไม่ได้
แล้วกินไม้ไผ่
เพราะว่า
เราตื่นสายกว่าเขา <laughs> พอเราหลบฝนเราหลบฝนเรากลับไปบ้านแต่เขาไม่ได้ไปหลบฝนแล้วก็มาลงเดินลงมาเลยไป
เราคิด
ย้ายเหรอย้ายไปลูกไปพอแล้วไป
เมื่อก่อนก็อยู่อยุธยาก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ
แต่ก่อนอยุธยาก็อยู่ด้วยกันครับแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่
อยู่น้องฟ้าน้องพอใจ
บ้านนอกแล้ว
แม่ฟ้าใสแม่แสนรักมาอยู่บ้านก่อนน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งนะคะ
ตั้งแต่น้องย้ายไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมที่ไปอยู่โรงพยาบาล
ดูน้องรุ่งฟ้าสิ
โตมากเลยอ่ะ
เข้าวาเลนไทน์แล้วไง
เท่าวาเลนไทน์นะ
อันนี้พอใจ พอใจ
พอใจก็โตแต่นางจะบาง
มอมแมมกันทั้ง สามแม่ลูกเลย ดูค่ะ จำแม่กันได้หรือเปล่าเนาะ
ย่านหลงอยู่ พอเลยไปละป้ามาเด้อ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 
ลูกกันแล้ว มาเจอกันแบบไม่รู้ไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ มาเจอกัน
แมงอันนี้มันกัดช้างครับ
น้องวาเลนไทน์
นะ
ก็ไม่รู้ว่า
นี่ครับนี่
สามสาวอยู่ที่นี่
ไปรุ่งไปมาสวยมาสวยมาสวยมามารุ่งมาเบ็ดมาพอแล้วให้พอใจรุ่งฟ้าอยู่นี่แหละ แสนรักเนี่ยแสนรักเอ้ยอยู่นี่เลยเอง เดี๋ยววาเลนไทน์ผูกนุ่นก่อนมาละมา เราก็ไม่รู้เนาะว่าแม่แสนรักน้องพอใจแม่ฟ้าใสอยู่แถวนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีไม้ไผ่ครับ มีแต่ต้นไม้ยีราฟนะครับ ก็เลยพาน้องๆว่าจะพาน้องๆมาปลูกตรงนี้บ้าง ให้ได้กินไม้ไผ่บ้าง โอ้โหแสนรักก็สูงมากเลยอ่ะ อ้าว จำ
สาว
อ้าว
เดี๋ยวหนุ่มหล่อจะกลับบ้านแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วมานะ ไปแสน
สาว
มาดูปะ
แม่เด้อ
มา มาละมา มา มา มา
ไปอยู่ที่นี่แล้ว
แหมแสนยกค่ะ มาละ มา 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 มาเร็ว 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 มาท้ายมาละ มา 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 ใครกางร่มทำอะไรเนี่ย
กางร่มขุดมันเหรอ
ไม่ใช่ มาละ มา
มาแล้วค่ะ สองแม่ลูก
มา มา มา
อยู่กับสาวๆไม่ได้แล้วปะ ว่าจะพามาอยู่ตรงนี้ อยู่ไม่ได้
ต้นไม้ก็ไผ่นี่เลย สวยๆ น่าให้ช้างกินนะ
ไปปลูกไหน ฮะ ไปปลูกไหน
ยังไม่รู้เลยปลูกไหนดี
นี่ก็ไปหากันอีกวะแถวนี้
<laughs> นู่น สาวสวยมาตามแล้ว มาตามพี่ชายแล้ว
สาวลุงฟ้ามาตาม
พี่วา
รอแล้ว
รูปหล่อก็ไปแอบ ว่าจะไปแอบหาสาวๆคนนู้น
ลืมแม่ตัวเองแล้วสาวลุงฟ้า แล้วก็ไม่สนใจแม่ค่ะ ไม่สนใจแม่
มันก็ปลูกยาวเหมือนกันนะเนี่ย ถึงนี่หมดเลยอะ เนี่ย มาแล้ว <laughs>
หลงแม่หลงลูกกันแล้ว หลานชายเอ้ย แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหน โอ้ สามแม่ลูกค่ะ ช้างป่าสามแม่ลูกค่ะ มาเจอกันอยู่ในป่า วาเลนไทน์ติดแม่แล้วค่ะ ติดแม่เลย
อย่าลืมติดตามช่องลุงพลคนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ